สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้วัลย์ สวนครัวจะพาพี่น้องไปชมสวนผสมผสานค่ะ ทำไม วัลย์ สวนครัวถึงเรียกว่าสวนไร่สวนผสมผสาน เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เพิ่นเฮ็ดไร่นาสวนผสมผสานกันจ้ะ อันนี้จะเป็นพืชยืนต้นที่เพิ่นปลูกไว้ จะมีมะพร้าวน้ำหอมนะคะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยววัลย์ สวนครัวจะพาไปชมว่าเพิ่นเฮ็ดไร่นาสวนผสมผสานแบบใด สวนตรงนี้อยู่บ่ไกลจากบ้านวัลย์ สวนครัวดอกค่ะ เนี่ยค่ะ มะพร้าวน้ำหอมเพิ่นดก เพิ่นก็จะปลูกมะนาว ต้นเท่านี้ก็มีหน่วยแล้วจ้า เพิ่นจะใช้ท่อน้ำวางแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ปั๊มดูดขึ้นมาจากร่องสวนเนี่ยค่ะ มะพร้าวเพิ่นต้นบ่สูงเท่าใดก็มีหน่วยแล้วจ้ะ วัลย์ สวนครัวยังบ่ได้สัมภาษณ์ว่าเพิ่นใช้ปุ๋ยหยัง นี่ค่ะ ฟักแฟงเพิ่นก็หน่วยยาวสวย เนี่ยค่ะ เพิ่นก็จะปลูก ตรงใดว่างเพิ่นก็จะปลูก เนี่ยค่ะ มีกล้วยก็มีหัวปี แต่เพิ่นยังบ่ยอมตัด เพิ่นปลูกขนุนไว้เนี่ยค่ะ ถามเพิ่นว่าพันธุ์หยังเพิ่นบอกว่าไม่รู้ เพราะว่าเพิ่นเอาลูกเอาเม็ดเพิ่นมาเพาะไว้ หน่วยสวยนะคะ นี่เพิ่นก็เฮ็ดนาคือนาบัวค่ะ เนี่ยค่ะ เพิ่นเฮ็ดนาบัว บัวของเพิ่นสวยมากเลย มีสีทุกสี ลูกค้าสั่งสีใดเพิ่นก็จะจัดให้ค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้วัลย์ สวนครัวจะพาไปเบิ่งว่าเพิ่นส่งบัวสีหยังให้กับลูกค้า อันนี้บัวเพิ่นตัดมาให้วัลย์ สวนครัวชม เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นบัวที่เพิ่นจะส่งลูกค้าในวันนี้ เป็นบัวสีแดงเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้าสั่งมาเพิ่นก็จะแพ็คแบบเนี้ยค่ะ ใส่กระถางแล้วก็จะแพ็คใส่ถุงไปให้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพามาชมนาเพิ่นจ้ะ เนี่ยจ้ะ นี่อันนี้เขาเรียกว่าบัวกระด้งค่ะ บัวกระด้งจะเป็นบัวที่มีหนาม นี่ค่ะ เพิ่นก็ถอนบัวอยู่ในนานู่นน่ะค่ะ เจ้าของนาบัวนะจ๊ะ นะคะ เพิ่นจะเก่งมากเลย เพิ่นทำอยู่คนเดียวล่ะค่ะ อันนี้จะเป็นบัวสีขาว บัวสีขาวก็สวยนะจ๊ะ มีสีชมพูที่เพิ่นส่งลูกค้ามื้อนี้นะจ๊ะ เพิ่นก็จะเอามาดำไว้ตามร่องสวนแบบนี้ก็มีนะจ๊ะ นี่จ้ะ สวนของเพิ่นเนี่ยค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะ มันเป็นบรรยากาศที่น่าชมมากเลยจ้ะ มีศาลาให้นั่งด้วยนะจ๊ะ ศาลาเพิ่นก็จะทำไว้รอบสวนเพิ่นเลยนะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นที่ว่าเพิ่นจะเอามาชำไว้ค่ะ เพื่อจะได้ลงไปดำในนา เป็นพันธุ์บัวค่ะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นได้นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นพันธุ์ที่ว่ามีสองสี เป็นสีขาวกับสีชมพูอยู่ในดอกเดียวกันนะจ๊ะ เพิ่นชำไว้แบบนี้ เดี๋ยวเพิ่นก็จะเอาไปลงดำในนาเพิ่นจ้ะ เนี่ยจ้ะ ที่พื้นที่ตรงนี้ก็มีอยู่หลายคือกัน รวมแล้วก็น่าจะเป็นพื้นที่ประมาณสิบไร่นะ เนี่ยจ้ะ นี่ก็เป็นดอกแคแดงนะจ๊ะ มื้อนี้วัลย์ สวนครัวคงพาชมบ่ทั่วเท่าใด เพราะว่าวัลย์ สวนครัวมาสายแล้วมา นาเพิ่น ก็จะสิบเอ็ดโมงแล้วจ้ะ เนี่ยจ้ะ เพิ่นลากบัวขึ้นมาใส่รถไว้เนี่ยจ้ะ เพื่อจะไปแพ็คใส่ถุง นี่จ้า ตะไคร้เพิ่นก็มีตะไคร้ เพิ่นเอาไว้ส่ง เนี่ยค่ะ เพิ่นก็ตัดขายนำนะค่ะ ตะไคร้เพิ่นจะมีเยอะมากเลย ภาษาไทยก็จะเรียกว่าต้นตะไคร้นะคะเพื่อนๆ ภาษาลาวก็จะเรียกแบบนั้นนะคะ ตะไคร้ เนี่ยจ้ะ กล้วยเพิ่นจะมีมากเลย เพิ่นจะปลูกไว้แบบเนี้ยค่ะ เป็นระเบียบ พามาชมมะละกอ มะละกอเพิ่นจะดกมากเลยเนี่ยจ้ะเพื่อนๆ ถ้าภาษาลาวจะเรียกบักฮุ่ง ภาษาไทยจะเรียกมะละกอ นี่จ้า มา ส้มโอเนี่ยจ้ะเนี่ย เพิ่นก็ปลูกแซมของเพิ่นไปทั่วหมดละจ้ะ ใบโหระพาเพิ่นก็ปลูกไว้นำนะจ้ะ เนี่ยจ้ะ ที่เพิ่นเยอะมากเหมือนกันนะเพิ่นเฮ็ดกังหันลมไว้ด้วย เดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆจ้ะ ปั๊มน้ำเพิ่นจะติดไว้แบบนี้อยู่ทั่วเลยนะจ๊ะเนี่ย เพิ่นจะเว้นระยะห่างประมาณไร่หนึ่งเพิ่นก็จะมีแบบนี้ไว้ เพื่อว่าจะได้ดูดน้ำใส่ มะละกอเพิ่นเนี่ยค่ะ นี่ค่ะมะนาวเพิ่นจะปลูกไว้เป็นระยะระยะนั่นน่ะศาลาเพิ่นมีอยู่ทั่วจริงๆจ้ะ ตั้งแต่ย่างเข้ามานี่ นับได้ประมาณเป็นเกือบสิบหลังศาลาเพิ่นเนี่ยจ้ะ เพิ่นจะตั้งไว้แบบเนี้ยจ้ะ ในสวนเพิ่นก็ก็มีดอกไม้ด้วยนะจ้ะ ก็เป็นสะพานข้ามไป เนี่ยจ้ากังหัน เพิ่นเฮ็ดไว้สวยมากเลย เป็นลายธงชาตินะกังหัน นี่เพิ่นก็จะเก็บฟักทองไว้เพื่อทำพันธุ์ในการปลูกต่อไป มีฟักทองแขวนไว้แบบนี้ แล้วก็มีแฟงเนี่ยจ้ะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมสวนเกษตรผสมผสานเพื่อนๆจ้า